สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้ก็จะมาในแนวทางเลขวิ่งบนล่างเนาะ เลขวิ่งบนล่าง ก็จะมีสองสูตร จะลงให้พร้อมกันเลยสองสูตร สูตรที่หนึ่งก็นี่เนาะพี่น้อง ก็จะเป็นหลักหน่วยบนมาบวกกับหลักสิบล่างของ หลักหน่วยบนจะเป็นของงวดที่แล้วเนาะ หลักสิบล่างจะเป็นงวดของงวดล่าสุด ก็จะทำให้ดูประมาณนี้ จะชี้ลูกศรให้ดู บวกกันแล้วก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งก็จะเป็นเลขเด่นตัวที่สองเนาะ ก็ทั้งหมดสถิติหกงวด ก็เข้ามาทั้งหมดหกงวด ก็อาจจะเป็นบางงวดก็เข้าตะล่าง บางงวดก็เข้าตะบน บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพาไปทำ แต่ว่าก่อนจะพาไปทำก็มาเบิ่งคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็นี่ เราก็จะเริ่มตั้งแต่งวด 903 99 เนาะ อย่างงวดนี้หน่วยบนคือเลข 3 10 ล่างคือเลข 0 3 บวก 0 ได้ 3 นับไปอีกหนึ่งแต้มก็เป็น 4 เลข 3 เราก็เข้าไปที่เลขล่าง ต่อไป 2 บวก 3 เป็น 5 นับไปหนึ่งแต้มก็จะเป็น 6 เลข 5 ก็เข้าที่เลขบน เลข 6 ก็เข้าทั้งบนและล่าง ต่อไป 2 บวก 1 เป็น 3 นับไปอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็น 4 เลข 3 ก็เข้าที่เลขบน ต่อไป 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวกอีก 1 เป็น 12 เลข 1 ก็เข้าไปที่เลขล่าง ต่อไป 0 บวก 1 ก็ได้ 1 นับไปอีกหนึ่งแต้มก็เป็น 2 เลข 2 ก็ไปเข้าที่เลขบน ต่อไป 3 บวก 6 ก็ได้ 9 บวกอีก 1 แต้มก็จะเป็น 10 เลข 9 ก็เข้าที่เลขล่าง ต่อไปประจำงวด 16 กันยาเนาะ 2 บวก 9 ได้ 11 นับอีก 1 แต้มก็จะเป็นเลข 2 สรุปว่า 16 กันยาวิ่งบนล่างของสูตรที่ 1 ก็ได้อยู่ที่เลข 1 แล้วก็เลข 2 ต่อไปจะเป็นสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 บนล่างวิ่งบนล่างเหมือนเดิม ก็จะเป็น 3 ตัว ก็จะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง แล้วก็นับลดไป 2 แต้ม ทั้งหมดจะเป็นเด่น 3 ตัว วิ่งบนล่าง อันที่ 1 3 บวก 9 ก็ได้ 12 ก็นับไปอีก นับลดอีก 2 แต้มก็เป็น 2 1 0 ผลรางวัลเลข 2 ก็ไปเข้าที่เลขบน เลข 0 ก็ไปเข้าที่เลขล่าง ก็จะเป็นบนล่าง 2 บวก 0 ได้ 2 ก็เป็น 2 1 0 เลข 2 ก็ไปเข้าที่เลขบนอีก เลข 0 ก็เข้าที่เลขล่างอีก ก็จะเป็นบนล่าง ต่อไป 2 บวก 3 ก็ได้ 5 5 4 3 เลข 5 ก็เข้าไปที่บน 5 บวก 1 ได้ 6 5 4 เลข 6 ก็เข้าที่เลขล่าง เลข 5 ก็เข้าที่หลักร้อยบน อันนี้ก็จะเป็นบนล่าง 0 บวก 6 ได้ 6 5 4 เลข 5 กับเลข 4 ก็เข้าไปที่บน ต่อไป 3 บวก 1 ก็ได้ 4 4 3 2 เลข 2 ก็เข้าไปที่บน ต่อไป 2 บวก 6 ได้ 8 7 6 ผลรางวัลก็เลข 8 กับเลข 7 ก็เข้าไปที่บน ต่อไป 8 บวก 9 ก็ได้ 17 7 6 5 16 กันยา 66 วิ่งบนล่าง 3 ตัว ก็วิ่งไปที่เลข 7 เลข 6 เลข 5 สำหรับสูตรนี้ 7 6 5 16 กันยา 66 สูตรที่ 1 บนล่าง ก็วิ่งไปที่เลข 1 กับเลข 2 ส่วนสูตรที่ 2 ก็วิ่งไปที่เลข 7 เลข 6 เลข 5 3 ตัว ไม่มีเลขไหนชน ก็อาจจะแยกกันออก หรือไม่งั้นก็ออกทั้งบนทั้งล่าง สรุปสุดท้ายนี้แล้วต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ